สวัสดีครับพบกับช่องไทบ้านลั่นทุ่งอีสานใต้นะครับ วันนี้ก็มาเจ้าติดตามเจ้า DC 120X ครับ ห้องทีมงานยืนยงเจริญทรัพย์ครับทีมงานเดิมประจำครับ มีสองคันครับตอนนี้ออกมาคันเดียวครับ มาไกลบ้านหน่อยครับ ตอนนี้ออกป้ายแดงครับสองคันเลยครับป้ายแดงใหม่มือหนึ่งครับ DC 120X ตัวใหม่ครับ อันนี้เป็นคันแรกครับที่ออกมาก่อน ก็มีแต่งครับมีแต่งเพิ่มก็ รับจ้างครับต้องมีแต่งเพิ่มบ้างครับ ก็ยกตู้2 นิ้วครับแล้วก็ ตู้ ซิ่งครับ ลงกลางร่องครับ ตูดซิ่งของช่างปุ๊ครับ สั่งได้ครับมี นี่ครับตูดซิ่งครับ ช่างปุ๊สปริงซิ่งครับ มีท่อเลสท่อไรขายชุดแต่งรถไถรถเกี่ยวครับ ก็แต่งเพิ่มยกตู้2 นิ้วครับแล้วก็ตูดซิ่งครับตอนนี้ เกี่ยวนิ่มกว่าเดิมครับเสียงนิ่มกว่าเดิมครับรอบจะต่ำกว่าเดิมครับ นี่ก็ไม่ได้เดินตามไม่ได้นะครับน้ำเยอะครับ ดีไม่ได้ใส่บูทมาด้วยครับ ก็เดี๋ยวจบแปลงนี้ไปแล้วกันนะครับ ข้าวล้มครับ น้ำเยอะครับ ครับอีกรอบเดียวก็หมดแล้วครับ ก็แปลงนี้หมดก็เทข้าวแล้วครับ ครับเดี๋ยวมาดูตอนเทข้าวแล้วกันครับ
เกี่ยวให้1 10 ไร่ กี่ไร่ 550
Dc120x ครับ ไม่ ป้ายแดงจากเกษตรรุ่งเรืองครับสุรินทร์ นี่ครับ เทศนาดีครับ ตูดซิ่งมีตัวกั้นเนี่ยครับ นี่ครับ กันไม่ให้โดนกลางแท็กครับโดนแท็กติด มันชอบติดตรงนี้ครับ ชอบติดตรงนี้ โอเคครับไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ